สวัสดีค่ะ วันนี้
ไม่ต้องไม่
หนูชื่อเด็กหญิงพิชาสีคำหนูชื่อเล่นน้อง วันนี้จะมา กอเอ๋ยกอไก่ค่ะ
โอเค
เฮ้ย กอเอ๋ยกอไก่
กอเอ๋ยกอไก่
โคขายอยู่ในเล้า
ขอไข่อยู่ในเล้า
คอขวดของเรา
ขอขวดของเรา
อุ้ย อะไรใจ
ต่อที่ลูกต่อที่ ไหนอะขอไข่ขอขวดแล้วอะไรคอควายหรือเปล่า
นางเงือก
คอควายไหม
ควายเข้านาทำไมไม่ไปสักทีล่ะ
คอควาย เข้านา
เออ
ครับ
คอคน
คอคืนขึงขัง
คอลังคัง
คอควาคว้าง
ข้างฝา
ข้างฟ้า
คอลังคัง งองูใจกล้า
ยัง ยังอยู่ใจกล้า
จอจานใช้ดี
โจจานใจดี
ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี อะไรเลยติล่ะ